Good morning ตอนนี้เที่ยงแล้วนะ <coughs> แล้วผมได้นอนใน EQS นะแล้วมันเป็นยังไงอ่ะ ผมว่าคันนี้นะ มันสบายดี แล้วก็บัง เอาอะไรมาบังแดดทุกที่นะ แล้วก็หลับสบาย มีที่เยอะมากเลยนะ ผมยืดได้เต็มที่เลยนะผมจะคน แบบ2 เมตรหลับนะนี่สบายเลย <laughs> เบาะนี่ก็ไม่ต้องขยับไปข้างหน้าเลยนะ แล้วก็แต่ว่ามันมีปัญหานิดหน่อยว่าจากเบาะข้างหลังไปถึงท้ายหลังรถนะมันจะเป็นขอบนิดหน่อย ก็ถ้าจะให้ดีนะ ต้องเอาอะไรก็ได้มา กั้นก็มาใส่เติมไว้นั่นนะกล่องอะไรก็ได้นะ ก็เราเอากล่องกระดาษพับแล้วก็ใส่นั่นหรือว่าอะไรก็ได้อะ กระเป๋าก็ได้ มันก็จะทำให้มัน smooth หน่อย แต่ว่านอกจากนั้นนะวิธีที่ เปิด <coughs> เครื่องทิ้งไว้ ใส่เกียร์ว่างอันนั้นอะ work ดีมากเลย รถเปิดทั้งคืนเลยนะ ไม่ดับอะไรเลย เครื่องอุ่นก็เปิดทั้งคืนเลย แล้วก็เปิดเครื่องอุ่นข้างหลังเนี่ยนะให้มันอุ่นสบายในข้างหลัง แล้วก็ผมว่ามันไม่เสียงดังด้วยนะแอร์บางคันเนี่ยมันจะเสียงดังอะไรไม่รู้ นี่เงียบสบายดีเลยนะ ถ้าเราขยับ ไป หลังสุดแล้วนะ ก็เช็คดูนะว่าเรามีที่เยอะแค่ไหน เนี่ย โอ้โห เยอะมากเลย แล้วก็โอเค ผมก็เอาที่บังแดดมาปิด ทุกข้าง มันก็ เข้ากันส่วนใหญ่ได้นะอันนี้เป็นที่บังแดดของ Model 3นั่นเนี่ย แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้มันบังแดดไม่ให้ อันนี้เราเปิดนิดหน่อย เนี่ยข้างหน้าก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ข้างบนนี่มันก็เป็นที่บังแดดของรถนั่นน่ะ เพราะนี้มันมี glass roof อะ ก็ work ดีมากเลยอย่างเงี้ย ฮะ 43%เมื่อคืนนี่นะ 6 ชั่วโมงครึ่งก่อนนะ แล้วมี 64%แปลว่ารถมันใช้ตั้ง 3.4 กิโลวัตต์ เฮ้ยมัน โอเคเนี่ยเออโอเค อันนี้มันจะนับด้วยใช่ เพราะว่าเราก็อยู่นิ่ง แต่ว่าเราเหมือนกับว่ากำลังจะขับ แล้วมันก็ยังลบ 18 องศาเหมือนเมื่อคืนน่ะ มันหนาวมากแต่ว่าโอ้โหมันใช้ไฟฟ้าโคตรเยอะเลยอ่ะ หน้าหนาวล่าสุดเนี่ยนะ ผมก็ได้ขับ e-Niro กับ Model 3 กับ ID3 นะ ไปที่มันหนาวมากลบ 25 องศานะ แล้วก็นอนในรถ ที่อันนี้เป็นแค่ลบ 18 นะ แล้วตอนนั้นนะ ผมใช้ประมาณ 2 กิโลวัตต์นะกับคันอื่นนั่นนะ ตอนนอนแบบหนาวมากเลยอ่ะ แล้วก็ คุณก็อาจจะคิดว่าเออแต่ว่ารถคันอื่นนะมันเล็กกว่า รถใหญ่มันก็ต้องใช้ไฟฟ้าเยอะกว่า อ๋อที่จริงไม่ใช่นะเพราะว่า e-Niro ไซส์ ในรถเนี่ยมันก็พอๆกันเลยนะ แล้วก็ มันคงต้องเป็นอย่างอื่นนั่นแหละแล้วก็อีกอย่างนะเมื่อวานนะผมก็รู้สึกตอนขับที่มันหนาวนะว่าคันนี้อ่ะมันเก็บความอุ่นได้ดี ผมไม่รู้สึกว่ามันเย็นจากข้างๆอะไรจากข้างบนนะมันคงจะเขาคงจะทำให้มันหนาดีมันก็มีที่กันเสียงและที่กันเสียงมันก็คงจะทำให้มัน ไม่ให้มันหนาวหรือว่าร้อนไปนั่นนะ ก็ อาจจะมี2สาเหตุคือ แบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์นั่นนะมันอาจจะโชว์ต่ำเพราะว่าแบตเตอรี่มันเย็นมาก หรือว่า รถมันใช้ไฟฟ้าอุ่นแบตเตอรี่ไม่ให้แบตเตอรี่เย็นไป ก็เดี๋ยวเราต้องไปลองชาร์จดูนะมันชาร์จเร็วแค่ไหนเนี่ย โอ้63 กิโลวัตต์ ฮะ อ๋อผมสงสัยว่า รถมันอาจจะใช้ไฟฟ้าอุ่นแบตเตอรี่ไม่ให้มันเย็นไปนะ ไม่รู้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ผมถ้าจะกะนะอาจจะ กะว่าอุณหภูมิแบตเตอรี่มันอาจจะเป็น0 องศาแต่ว่าอาจจะใช่คงจะอย่างนั้นมั้ง ฮะถ้ามันเย็นมากเนี่ยเราคงชาร์จช้ามากเลยอะ หรือว่าอาจจะไม่รับเลยก็ ไม่รู้นะอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปออลดอนนะจากนี่106 กิโลเมตร แล้วก็รถก็กะว่าเราไปได้แล้วนะไปถึงนั่นจะมี 15% แต่ว่ายังไงเราก็ต้องเข้าน้ำอะไรก่อนก็ ชาร์จนี่แหละดีแล้ว เรามาถึงออลดอนแล้วนะแล้วก็วันนี้นะวิวสวยเนี่ยภูเขา ชื่อทรอน 1,666 เมตรนะ บนสุดนั่นนะ แล้วก็ชาร์จที่นี่นะ เฮ้ยรถผมว่ารถมันไม่ค่อยเปื้อนนะ คราวนี้อ่ะ ก็ดี โอเคเสียงนั้นมันเป็นชอร์จเบอร์4นะที่มันลุนิดหน่อยแต่ว่าเนี่ย เราชาร์จช้าหน่อย แต่ว่าช่างมันเราไม่ต้องรีบไปไหนเราก็วันนี้ก็สบายๆหน่อย <coughs> แล้วก็ผมจะให้ดูนะว่า อ๋อ ดูรถอีกทีนะโอเคเข้าไปนะข้างในนะ โอเคต้องทำอย่างนี้ทุกครั้ง <coughs> เนี่ย EQS 580 4MATIC All Wheel Drive 523 แรงม้า 855 นิวตันมิเตอร์ torque แล้วก็ <coughs> มีสเปค อะไรบ้าง เนี่ย อันนี้นะ มันเป็นกระจก heat ที่มัน เหมือนกับว่ามันสะท้อนความร้อนนะ infrared reflecting glass แล้วก็มีอันนี้เลยนะ ที่ลากรถพ่วง ฮะ ผมไม่จะรู้อะเพราะผมเห็นอันนี้อ่ะ ผมคิดว่ามันเป็นไฟ แบบ generic standard แต่ว่ามันเป็นเกี่ยวกับคันนี้นะ มันมีที่ลากรถพ่วงด้วยอ่ะ 750 กิโล และอาหารเช้าวันนี้นะ บ่าย 3 เป็น ขนมปัง จาก Circle K ขนมปังเย็น โอเค เราเริ่มขับแล้วนะ แล้วก็คราวนี้เราก็ชาร์จนานแต่ว่านานมันก็ไม่นานมากนะ แต่ว่าชาร์จเต็มๆหน่อย มันเริ่มชาร์จช้า แต่ว่า ผมก็ไม่รู้ว่าต่อไปมันจะเป็นยังไง เพราะว่า ผมก็ต้องการ เข้าห้องน้ำนะ Type 2 แล้วก็ <laughs> ได้กินข้าวอะไรนิดหน่อย แล้วก็ นั่นแหละ กินน้ำอะไรหน่อย แล้วก็ วันนี้อ่ะมันเป็น Black Week หรืออาทิตย์นี้เป็น Black Week นะ มีคนเยอะ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปชาร์จอีกที่หนึ่ง แล้วมันคงจะมีคนเยอะนะที่นั่นนะ ไม่รู้ว่าต้องคิวชาร์จไหม ก็เพราะฉะนั้นก็ ชาร์จเผื่อไว้นิดหน่อยที่นี่ ก็คงไม่เป็นไรมากนะ ดูก่อน <laughs> โอเค ต้อง test เสียง <laughs> โอ้ม่วนขนาดนั้นเสียงนะมันไม่ใช่จะ คันนี้มันไม่ใช่ จะเลียนแบบ เสียงน้ำมันมันเลียนแบบเสียง UFO อ่ะ แล้วถ้าเร่งมันจะได้ยินเสียงซิ่งอ่ะ <laughs> อ๋อเดี๋ยวต้องปิดไฟอันนี้เหรอเดี๋ยวมัน ส่องใส่เรา โอเคโอเคโอเคเบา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  ตอนนี้เรามาถึงถนนใหญ่ เป็น110 limit แล้วก็รถนี่นะมันเงียบมากเลย เราไม่ต้องพูดดังเลยนะ เราได้ยินนะว่ามันเก็บเสียงได้ดีมากเลยอะ แล้วก็ เราก็ขับประมาณ 110 บวก VAT แล้วคันนี้นะมันเก็บเสียงได้ดีมาก มันจะเสียงดังพอๆกับ คันอื่นที่ขับประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดยอดเลยคันนี้ สบาย สบายมาก เดี๋ยวโอเคเร่งไปแล้วก็จะได้ยินนะเดี๋ยวคนจะได้ยินนะว่ามัน เงียบแค่ไหนเดี๋ยวจะเปิดไฟเลี้ยว เงียบสบายเลย คันนี้สุดยอด เรากลับมาที่ออสโลนะ แล้วก็โอเค ทริปนี้อ่ะประมาณ 1,900 กิโลเมตร เราก็ไม่ได้ไปถึง Arctic Circle แต่ว่าเราไม่ต้องก็ได้ เราก็ได้ขับโคตรไกลแล้วนะกับ EQS เนี่ยนะ แต่ว่าโอเค คันนี้ใช่มันใช้ไฟฟ้าเยอะหน่อย 295 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร แต่ว่าอย่าลืมนะว่า มันนับตอนเราอยู่นิ่งตอนเราหลับในรถเนี่ยถ้าเป็นคันอื่น Tesla หรือว่าEV6 Ioniq 5 ที่มันใช้ utility mode camping mode มันก็จะไม่นับ แต่ว่ายังไงคันนี้มันใช้ไฟฟ้าเยอะ ใช่ ก็จริงมันใช้ไฟฟ้าเยอะ แต่มันก็ชาร์จเร็วแล้วก็ขับได้ไกล แต่ว่าผมว่า <coughs> ที่มันสำคัญนะกับ EQS คือมันโคตรสบายเลย มันรู้สึก สบายมากพรีเมียม ผมไม่เคยขับรถคันไหนเลยนะ ที่มันรู้สึกดีขนาดนี้อ่ะ โคตรดีเลยอ่ะ สบายนุ่ม แล้วก็เบาะนี่ก็ โอเค มันไม่ได้เป็น sport seat นะ แต่ว่ามันสบาย ผมเคยขับคันอื่น รถเยอรมันหลายหลายคันที่ผมว่าเบาะมันแข็งไป แค่นั่ง2-3ชั่วโมงก็เริ่มปวดหลังแล้วนะ คันนี้นี่2วันไม่เป็นไรเลย สบายมาก แล้วก็ เบาะไอ้ หมอนนี่ก็ ไม่รู้นะ บางคนถามว่าหมอนนี่เป็นยังไง ผมไม่เคยชินมีหมอนที่นี่ <laughs> แต่ว่า ใช้สักพักหนึ่ง ก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะ ไม่เป็นไรหรอกมันก็ทำให้มันนุ่มนุ่มดีข้างหลังนั่นนะ แล้วก็คันนี้อ่ะมันเงียบมากเลยนะ โคตรเงียบเลยอ่ะคันนี้อ่ะ แล้วมันกลายเป็น ตอนเราฟังเพลงนะ เราได้ยิน detail ทุกอย่างเบสอะไร detail มันชัดมาก แล้วก็ถ้าเราเทียบกับ โอเค ผมได้ลองคันอื่นที่มันมีสเตอริโอดีด้วยนะ เช่น Harman Kardon ของ Polestar แต่ว่า Polestar มันเก็บเสียงไม่ดี กลายเป็นถ้าเราฟังเพลงตอนเราขับ ที่ไหนก็ได้นะ เราจะได้ยินเสียงจากข้างนอกอะไรมันทำให้มันรบกวนมันบังเสียงจากเพลงอ่ะใช่ไหมแต่ว่าคันนี้อ่ะมันเก็บเสียงดีมาก แล้วถึงแม้ว่าเราขับที่ไหนก็ตาม ไฮเวย์ก็จะซูเปอร์ไฮเวย์เราก็ได้ยินเสียงชัดดีเลย ก็ คันนี้อ่ะดีมากเลย เร็วสบายทุกอย่างโคตรดีเลย ข้อเสียคือ จอuser experience user interface นะ จอมันรกหน่อย บางทีจะหาอะไรก็ยาก บางทีจะทำอะไรมันก็ มันยาก ผมโอเค รู้ว่าต้องทำยังไง แต่ว่ามันไม่ smooth มันดีไซน์ไม่ดีจอเนี่ยนะใช่โคตรแพงนะจอแต่ว่า นั่นนะแล้วก็บางอย่างต้องหาในจอนี้ บางอย่างต้องหาในจอนี้ ถ้าจะเปลี่ยนปรับอะไรนะ head up display หรือว่าอะไรมันก็ แปลกๆนะ อย่างนั้นนะแต่ว่า ก็อันนี้มันก็ถ้าคุณอยากได้อะไรที่มันดีกว่านี้ก็ต้องซื้อเทสลาแต่ว่ายังไงผมก็ว่ามันก็ไม่ได้แย่มาก ก็ อยู่ด้วยกันได้ <laughs> ประมาณนั้นนะ <laughs> แล้ว ก็สรุปแล้วเนี่ยผมชอบมากเลยนะ EQS อ่ะ ชอบจนอยากจะซื้อ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ต้องการ ผมไม่ต้องการหรอก แต่ว่าอยากได้ฮะผมบ้าแล้วมั้งเนี่ยอยากซื้อรถคันนี้ <laughs> ผมเคยลองหลายคันเลยนะที่ผมก็ว่ามันดีนะให้ยก 2 นิ้ว แต่ว่าอันนี้คงจะเป็นคันแรกที่ผมลองแล้วก็ อยากซื้อ <laughs> แต่ว่าไม่รู้มันเป็นไปได้ไหม คงเป็นไปไม่ได้ นั่นน่ะสิก็ อย่างงี้มั้งแต่ว่าก็แปลว่าผมประทับใจมากแล้วนะกับ EQS นะดีมากเลย แล้วก็ รถก็สไตล์สวยดี แต่ว่าใช่ผมจะบอกนะว่าผมชอบที่มันเป็นสีเดียวนะสองสีนี่มันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะสีเดียวนะสวยดี ได้ โอเค นั้นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูไปแล้ว แล้วก็เฮาก้อยปลากันไหม สวัสดีครับ